สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์บ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นที่สามในตอนตรวนควรสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Viu บ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นที่สามในตอนตรวนครวญเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่กำลังเล่าเรื่องผีกันอยู่โดยที่เจอรี่กำลังเล่าให้กับเอมี่ได้ฟังเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่มีการฆ่ากันตายในบ้านและจู่ๆเอมี่เธอกรีดร้องออกมาจนทำให้เพื่อนๆนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเอมมี่ก็ชี้หน้าด่าทุกคนราวกับว่าเธอนั้นถูกผีเข้าแต่เธอเพียงแค่ล้อเล่นกับเพื่อนเธอเท่านั้นซึ่งเชอรี่ก็เล่าต่อไปว่าว่ากันว่าผู้หญิงคนนั้นที่เสียชีวิตเธอนั้นถูกทรมานจนเสียชีวิตคาบ้านหลังนั้นไปเลยเอมมี่ไม่ได้ฟังเธอจึงคิดว่าเธอจะเอาเรื่องราวนี้มาทำเป็นโชว์ในละครรำของเธอหลังจากนั้นเอมมี่ก็ได้เตรียมงานนี้อย่างจริงจังซึ่งแม่ของเอมมี่และก็เพื่อนๆก็ไม่เคยเห็นเอมมี่จริงจังกับงานไหนขนาดนี้มาก่อนหลังจากนั้นวันแสดงโชว์ก็มาถึงซึ่งเอมมี่ได้ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อจัดแสดงโชว์นั่นก็คือบ้านโชคดีนั่นเองขณะที่เธอกำลังรำอยู่กับเสียงดนตรีไทยที่สุดหลอนรวมถึงเธอได้ใส่ตรวนที่ข้อเท้าเหมือนกับเรื่องราวของผู้หญิงคนนั้นจริงๆขณะนั้นเอมมี่เธอก็ทำหน้าตาเหมือนเธอนั้นได้เห็นอะไรบางอย่างเพราะสีหน้าของเธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากแต่ทุกคนก็คิดว่าเธอได้ทำโชว์ออกมาได้ดีแล้วก็มีเสียงปรบมืออย่างมากมายเมื่อจบงานพวกนักข่าวก็มาคุยกันเกี่ยวกับว่าเรื่องนี้อาจจะไปลอกเลียนแบบของต่างชาติมาก็ได้ซึ่งเมื่อเอมมี่ได้ยินเธอจึงมาต่อว่าคนที่พูดซึ่งนั่นก็คือนักข่าวที่มีชื่อว่าเจ เจจึงได้ขอโทษเอมมี่แต่เขาก็บอกไปว่าก็เอมมี่อาจจะไปลอกเลียนแบบโชว์ของคนอื่นมาจริงๆก็ได้แล้วเขาก็บอกให้ทุกคนช่วยเตือนเอมมี่หน่อยเมื่อเขาขอโทษเสร็จเขาก็เดินหนีไปเลยเชอรี่จึงบอกว่าให้เอมมี่นั้นใจเย็นๆและชวนเอมมี่ไปเที่ยวกันต่อแต่เอมมี่ก็บอกไปว่าวันนี้เธอขอโทษจริงๆเธอไม่ไหวแล้วก็ขอตัวกลับระหว่างทางที่เธอกำลังขับรถกลับคนเดียวแม่ก็โทรมาถามว่าเธอจะถึงเมื่อไหร่เอมมี่จึงบอกไปว่าอีกยี่สิบนาทีถึงขณะนั้นเอมมี่ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีโซ่ตรวนตรึงไว้ที่ข้อเท้ากำลังเดินผ่านถนนเอมมี่ตกใจเป็นอย่างมากซึ่งสิ่งที่เธอเห็นคือวิญญาณของผู้หญิงที่อยู่ในเรื่องราวที่เธอหยิบมาสร้างเป็นละครรำนั่นเองหลังจากนั้นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็ได้ปาโซ่ใส่หน้ารถของเธอแต่นั่นเหมือนเป็นเพียงแค่ภาพหลอนเอมมี่รีบขับรถกลับบ้านแม่จึงถามไปว่าทำไมเอมมี่ถึงได้กลับมาช้าแต่เอมมี่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังและขอตัวไปอาบน้ำวันต่อมาที่สำนักงานข่าวของเจ ซึ่งเจก็ยังคงพูดนินทาเอมมี่อยู่ จนพี่แก้วที่เป็นรุ่นพี่ของเขาถามว่าแล้วเอมมี่สวยไหม แต่เจก็บอกไปว่าเฉยๆ แล้วก็ยังพูดจาล้อเลียนเอมมี่ไม่ยอมหยุด หลังจากนั้นเจก็พบว่าไฟล์ภาพที่เขานั้นไปถ่ายมาเมื่อวาน ตรงใบหน้าของเอมมี่มันมีเหมือนดวงแสงอะไรก็ไม่รู้ เหมือนภาพเสียไปหมด ซึ่งเมื่อพี่แก้วมาดูให้ เขาจึงบอกว่าเขาคุ้นๆ เหมือนเขานั้นเคยเห็นภาพประมาณนี้มาก่อน และเขาก็เรียกเจกับติ่งให้ไปดูภาพนั้น ซึ่งภาพที่เขาให้ดูเป็นภาพคนตาย เป็นคดีที่พี่แก้วเคยทำเมื่อหลายปีก่อน พี่แก้วจึงเล่าให้ฟังว่ารูปนี้มันเหมือนกับรูปของเอมมี่ เขาว่ากันว่าไอ้ดวงไฟพวกนี้มันเป็นเหมือนดวงวิญญาณที่มาปรากฏให้ได้เห็น และพี่แก้วก็เปิดรูปคดีคดีหนึ่งที่เขาเคยทำเมื่อในอดีตให้กับเจและติ่งได้ดู ซึ่งนั่นเป็นรูปของหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนเอมมี่ แต่เธอมีชื่อว่าเอมออน คดีนี้ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ซึ่งเอมออนเป็นเมียน้อยของข้าราชการที่มีชื่อว่าสวัสดิ์ เขามีเมียอยู่แล้วที่มีชื่อว่านภา หลังจากนั้นก็เกิดเหตุฆ่ากันตายในบ้าน ซึ่งตัวของเขาจะคิดว่ามันแปลกที่ตัวของเอมออนมีใบหน้าที่คล้ายกับเอมมี่ พี่แก้วจึงอยากคุยกับเอมมี่สักครั้ง เจจึงขอให้เด็กในออฟฟิศช่วยโทรไปติดต่อเอมมี่ เรื่องที่ว่าเขาจะขอถ่ายรูปเพิ่ม และก็สัมภาษณ์เพิ่มเติม ซึ่งเอมมี่ก็ตอบตกลง ในคืนนั้นตัดมาที่บ้านเอมมี่ ขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่ วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็ได้มาปรากฏตัวที่ข้างเตียงของเธอ เอมมี่ได้ยินเสียงลากโซ่ตัวนั่น จนเธอนั้นตื่นขึ้น แต่เมื่อเธอลุกขึ้นมาก็ไม่ได้เห็นอะไร วันต่อมาเจจึงมาถ่ายรูปให้กับเอมมี่ อย่างที่เขาได้นัดกันเอาไว้ แต่ว่าเอมมี่ก็โพสท่าไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ จนเจนั้นล้อเลียน แล้วก็บอกให้เธอนั้นโพสใหม่ หลังจากถ่ายรูปกันเสร็จ เจจึงเอารูปเก่าให้กับเอมมี่ได้ดู เอมมี่จึงบอกไปว่าอ๋อ ที่มาถ่ายรูปเธอใหม่วันนี้ เป็นเพราะว่าไฟล์มันเสียใช่ไหม เจจึงบอกไปว่านั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเขามีเรื่องบางอย่างที่มันแปลกมากๆเกี่ยวกับเอมมี่ และอยากให้เอมมี่ไปเจอกับใครบางคน ซึ่งนั่นก็คือพี่แก้ว หลังจากนั้นเขาก็ได้พาเอมมี่เข้ามาในออฟฟิศ พี่แก้วจึงได้เปิดรูปเอมออนให้กับเอมมี่ได้ดู แล้วก็เล่าเรื่องราวในอดีตให้กับเอมมี่ได้ฟังเกี่ยวกับครอบครัวนี้ เรื่องราวย้อนไปในอดีต ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่สวัสดิ์ได้พาเอมออนที่กำลังตั้งท้องลูกแฝดเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย อยู่ร่วมกับภรรยาของเขาอย่างนภา ซึ่งนภานั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อมาเอมออนก็ได้คลอดลูกแฝดของเธอออกมา ซึ่งตัวของนภาจะคิดว่าเธอควรจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเธอเริ่มมีความรู้สึกอิจฉาที่ตัวของสวัสดิ์ให้ความรักกับลูกของเอมออนและตัวของเอมออนมากกว่า ซึ่งสิ่งที่นภานั้นทำก็คือจ้างให้พี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าเอกให้มาจับตัวลูกแฝดของทั้งสองคนนี้ไปจัดการ และตัวของนภาก็ถูกสวัสดิ์ที่รู้เรื่องเข้า เขานั้นโกรธมาก จึงทรมานนภาด้วยการใส่โซ่ตรวนและทำร้ายเธอจนเสียชีวิตไป สิ่งที่เอมมี่ได้เห็นในวันที่เธอแสดงก็คือวิญญาณของนภานั่นเอง และในตอนที่เธอขับรถกลับบ้าน วิญญาณที่มาปาโซ่ใส่หน้ารถเธอ ก็คือวิญญาณของนภาเช่นเดียวกัน เอมมี่ได้กำลังคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น จนทำให้เธอนอนไม่หลับ เธอจึงตัดสินใจมาถามแม่ของเธอ ว่าเธอใช่ลูกจริงๆของแม่ไหม แม่จึงเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง ว่าวันนั้นจู่ๆก็มีคนเอาเด็กมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านของเธอ ซึ่งนั่นก็คือเอมมี่ และแม่ก็เลี้ยงเอมมี่มาด้วยความรักมาตลอด เมื่อเอมมี่ได้รู้ความจริง เธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเธอจึงโทรไปหาเจ บอกว่าขอที่อยู่ของบ้านของนายสวัสดิ์เพื่อเธอต้องการจะไปตามหาความจริง ซึ่งเจก็จะขอไปด้วย และเขาก็ได้บอกกับเอมมี่ไปว่าบ้านหลังนั้นที่เป็นบ้านของนายสวัสดิ์นั่นก็คือบ้านโชคดีที่เอมมี่มาเช่าเพื่อจัดงานนั่นเอง ระหว่างที่เอมมี่กำลังขับรถมารับเจ วิญญาณของผีนภาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็หักพวงมาลัยของเธอ จนทำให้เธอได้ประสบอุบัติเหตุ เจที่กำลังคุยกับเอมมี่อยู่ เขาจึงได้ยินเสียงว่าเอมมี่นั้นกรีดร้องด้วยความตกใจ หลังจากนั้นก็มีกู้ภัยเข้ามาพาเอมมี่ไปส่งที่โรงพยาบาล ซึ่งก็มีวิญญาณของนภาที่กำลังยืนอยู่ด้วย เรื่องราวตามมาที่หมอคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าหมออิง ซึ่งใบหน้าของเธอก็เหมือนกับเอมมี่ไม่มีผิด ซึ่งแน่นอนว่าหมออิง คือฝาแฝดของเอมมี่ที่พลัดพรากกันไปนั่นเอง หลังจากนั้นหมออิงจึงเข้าไปดูเคสที่เพิ่งเข้ามา นั่นก็คือเอมมี่ หมออิงได้เห็นว่าวิญญาณของนภายืนค่อมร่างของเอมมี่อยู่ และกำลังจะทำร้ายเอมมี่ หมออิงจึงได้หยิบสร้อยพระของเธอปาใส่วิญญาณของนภา จนทำให้วิญญาณของนภานั้นหายไป และตัวของเธอก็ได้เข้าไปรักษาเอมมี่ หลังจากนั้นพวกของเจก็ได้เข้ามาคุยกับหมออิง เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหมออิงได้ฟัง ว่าตัวของหมออิงมีใบหน้าที่คล้ายกับเอมมี่ และอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีในอดีต และเขาก็เล่าเรื่องราวคดีของนายสวัสดิ์ให้กับหมออิงได้ฟัง หมออิงจึงบอกไปว่างานวิญญาณที่เธอได้เห็นก็น่าจะเป็นวิญญาณของนภาที่มาทำร้ายเอมมี่ เจจึงถามไปว่าและหมออิงทำอย่างไร หมออิงจึงบอกว่าเธอได้ปาสร้อยพระที่เธอได้มาจากแม่ชี และทำให้วิญญาณของนภานั้นหายไป เธออยากจะพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้เหมือนกัน เธอจะต้องไปหาแม่ของเธอที่บวชชีอยู่ที่วัดที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเจก็จะขออาสาขับรถไปให้เธอด้วย ระหว่างทางที่ขับรถมาด้วยกัน ด้วยความที่ว่าหมอทำงานมาหนัก เธอจึงหลับไป แต่เธอนั้นกลับฝันว่าวิญญาณของนภาเข้ามาโผล่ในรถ แล้วก็บอกว่ามึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ ทำให้ตัวของหมอนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และสะดุ้งตื่น หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงวัดที่กำแพงเพชร มาเจอกับแม่ชีที่เป็นแม่ของหมออิง หมออิงจึงถามไปว่าเธอใช่ลูกแท้ๆของแม่ชีไหม แต่แม่ชีก็บอกไปว่าเธอได้เจอกับหมออิงในตอนเด็กๆ และเธอก็เลี้ยงหมออิงมาเป็นอย่างดี อาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนมีวิบากกรรมหรือว่ามีบุญร่วมกันมา ซึ่งก็ทำให้หมออิงนั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่มารู้ความจริงเอาตอนนี้ เธอได้กราบขอบคุณแม่ชีที่เลี้ยงดูเธอมา ซึ่งตัวของแม่ชีก็สัมผัสได้ถึงวิญญาณของนภา และบอกว่าวิญญาณของนภาน่ะมีความอาฆาตแค้นมากๆ เธอนั้นอาฆาตแค้นในตัวของเอมมี่ แล้วก็รวมถึงตัวของหมออิงที่เป็นฝาแฝดวิญญาณนั่นผูกความแค้นมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องทำให้ดวงวิญญาณนั้นปลดปล่อยเธอจากบ่วงแค้น หลังจากนั้นพวกของเจจึงได้โทรไปหาพี่แก้ว เพื่อต้องการจะรู้ว่าพี่ชายของเอมออนที่มีชื่อว่าเอกที่ถูกตำรวจจับไปไปอยู่ที่คุกไหน พวกเขาต้องการจะไปสืบหาความจริงเพิ่มเติม พี่แก้วจึงบอกไปว่าเอกได้รับอภัยโทษและกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว พวกเขาที่ได้ที่อยู่มาจากพี่แก้วจึงได้มาออกตามหา เมื่อพวกเขานำมาพักกินข้าวที่ร้านหนึ่ง จึงได้เอาที่อยู่พวกนั้นให้กับเจ้าของร้านได้ดู พวกเจ้าของร้านจึงรู้ว่านั่นเป็นที่อยู่บ้านของโจรที่ออกมาจากคุก ซึ่งตอนนี้เอกไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว แต่ไปบวชอยู่ที่วัดป่า และพวกชาวบ้านก็ได้บอกทาง ทำให้พวกเขาได้เดินทางไปที่วัดป่านั่น แล้วก็ไปเจอกับหลวงพ่อ พวกเขาจึงมาถามหาพระเอกกับหลวงพ่อรูปนี้ ซึ่งหลวงพ่อที่พวกเขาได้เจอก็คือหลวงพ่อเอกนั่นเอง หลวงพ่อเอกจึงเล่าเรื่องราวในอดีตให้กับทุกคนได้ฟัง ว่าวันนั้นเป็นวันที่นายสวัสดิ์ออกไปราชการที่อื่น และเอมออนไปด้วยไม่ได้ เพราะเธอติดต้องดูแลลูก ตัวของสวัสดิ์จึงขอให้นภาช่วยดูแลลูกของเอมออนด้วย ในวันนั้นเป็นวันที่เอมออนจะออกไปซื้อของ จึงได้ฝากลูกๆให้กับนภาได้ดูแล นภาจึงให้พี่ชายของเธอพาพรรคพวกเข้ามาจับตัวลูกแฝดของเอมออนออกไป ซึ่งเอกก็ได้บอกให้ลูกน้องของเขาจัดการกับแฝดคู่นี้ซะ แต่ว่าลูกน้องของเอกก็ไม่กล้าทำ จึงได้ตัดสินใจเอาทั้งคู่ไปแยกวางเอาไว้ที่หน้าบ้านของคนอื่น จึงทำให้เด็กทั้งสองคนนั้นรอดมาได้ หลังจากนายสวัสดิ์กลับมาจากราชการ เขาก็รู้ว่าที่ลูกของเขาหายเป็นฝีมือของนภา เขาจึงได้ให้ลูกน้องจับตัวของนภามาล็อกโซ่ตรวนเอาไว้ และเขาจะตามหาลูกของเขาให้เจอ ถ้าไม่เจอ เขาจะกลับมาจัดการกับนภา ซึ่งเมื่อนภานั้นตื่นขึ้นมา และถูกขังไว้ในบ้านหลังนี้ เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ หลังจากนั้นหลวงพ่อเอกจึงเล่าต่อไปว่า เมื่อนายสวัสดิ์หาลูกไม่เจอ เขาก็ได้มาทำร้ายนภา จนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตไปที่บ้านหลังนั้น เอกในตอนนั้นได้ย้อนกลับมาที่บ้านของนายสวัสดิ์เพื่อมาตามหานภาแต่ก็ไม่เจอ จนเขาได้มาเจอหลุมฝังศพของนภา เขานั้นเสียใจเป็นอย่างมาก จึงได้ย้อนกลับมาที่บ้านในตอนกลางคืน พร้อมกับปืนกระบอกหนึ่ง แล้วก็จัดการกับนายสวัสดิ์รวมถึงตัวของอิงออนด้วย ตอนนั้นเขาได้รับพ่อของเขาไปแล้ว ซึ่งหลังออกจากคุก หลวงพ่อเอกก็ได้ตัดสินใจจะมาบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทุกดวง ตัวของหมออิงจึงบอกไปว่า ถ้าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ตัวของเธอก็อโหสิกรรมให้กับพระเอกด้วย หลวงพ่อจึงบอกไปว่า สิ่งที่จะทำให้ดวงวิญญาณของนภาปลดปล่อยจากบ่วงแค้นได้ คือให้ทุกคนนั้นกลับไปที่บ้านหลังนั้น เป็นทางเดียวที่จะทำให้ดวงวิญญาณของนภาปลดปล่อยจากบ่วงแค้น หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ไปที่บ้านโชคดี พวกเขาเมื่อเข้ามาก็ได้ยินเสียงของดวงวิญญาณของนภาที่บอกว่ากล้าดียังไงถึงได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีก ซึ่งก็ทำให้เจกับติ่งไม่กล้าเข้าไปด้วย แต่หมออิงก็ได้เดินขึ้นไปที่ด้านบน พอต้องการจะเจอกับวิญญาณของนภา เมื่อเธอปรากฏตัวขึ้น ก็ทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก นภาได้เอาโซ่ตรวนของเธอเข้าไปทำร้ายเจ หมออิงจึงได้ยกมือพนมไหว้ ขอร้องว่าเจนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ให้ปล่อยเข้าไปเถอะ ซึ่งวิญญาณของนภาก็ได้ปล่อยโซ่ออกจากคอของเจ แต่จู่ๆเจก็สตันไป เขาได้ถูกวิญญาณของนภาเข้าสิง แล้วก็เข้ามาทำร้ายอิงแต่โชคดีที่ตอนนั้นดวงจิตของแม่ชีได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกให้วิญญาณของนภาหยุดก่อกรรมทำเข็น บ่วงแค้นพวกนั้นมีแต่จะมารัดตัวของนภาเอง วิญญาณของนภาจึงออกจากร่างของเจ และบอกแม่ชีว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ ซึ่งจู่ๆโซ่ตรวนพวกนั้นก็ได้เข้ามาพันตามร่างของเธอเอง จนทำให้เธอนั้นเจ็บปวด เธอจึงกรีดร้องว่าให้ปล่อยเธอไปนะ เธอต้องการจะแก้แค้นลูกๆของเอมออนที่ทำให้เธอนั้นต้องทนทุกข์ทรมานในตอนที่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไป ขณะนั้นเองหลวงพ่อเอกก็ได้เข้ามาที่บ้านหลังนี้ และมาขอร้องให้วิญญาณของนภาเลิกก่อกรรมทำเข็น ปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงกรรม เพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดี และแม่ชีก็ได้อุทิศส่วนกุศลที่เธอได้บำเพ็ญภาวนามาทั้งหมดให้กับวิญญาณของนภาด้วย ซึ่งทำให้วิญญาณของนภารับกุศลนั้นมา แล้วก็อธิษฐานยอมปลดปล่อยตัวเองจากความแค้นนี้ หลังจากนั้นวิญญาณของเธอก็ได้สลายหายไป เมื่อเรื่องราวทุกอย่างนั้นจบสิ้น เอมมี่ได้ออกจากโรงพยาบาล เธอจึงพาแม่ของเธอ เจ ติ่ง แม่ชี และหมออิง มาร่วมทำบุญด้วยกัน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของนภาขณะที่พวกเขากำลังกลับ เจกับติ่งก็ได้แอบนินทาเอมมี่กับหมออิงอีกแล้ว จนทำให้เอมมี่บอกให้มาขอโทษเธอเดี๋ยวนี้ แต่เธอก็เพียงแค่แกล้งเจเล่นเท่านั้น ซึ่งติ่งก็แซวคุณแม่ไปว่าจัดงานแต่งคู่กันเลยไหม สองคน สองคู่พอดี เขานั้นชอบหมออิง และเรื่องราวบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นที่สาม ในตอนตวนครวญก็ได้จบลง ซึ่งก็ต้องบอกว่าในตอนนี้มันมีอารมณ์แบบสืบสวนสอบสวนให้น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ มีความน่ากลัวของผีอยู่ด้วย แต่ว่าซีรีส์บ้านโชคดีก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตอนที่แอบเดินเรื่องช้าบ้าง ถ้ากระชับกว่านี้เนื้อเรื่องก็โอเค แต่ตอนจบที่ feel ที่ว่าผียอมปลดปล่อย เพราะมีคนมาเตือนสติ ซึ่งก็เป็นพล็อตที่เราเนี่ยอาจจะคุ้นเคยมาบ้างแล้วนะครับ ทุกคนดูเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ สำหรับคนที่ต้องการรับฟังตอนก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ